นิทานอิงธรรมะเรื่องพระเทวทัต คุณตาพาหลานๆไปเที่ยวชายทะเล ตอนเย็นๆ เด็กๆออกไปวิ่งเล่นตามชายหาดกันอย่างสนุกสนาน คุณตานั่งคอยอยู่ที่เก้าอี้ผ้าใบ พอพวกเด็กๆเหนื่อยกันแล้ว จึงวิ่งกลับมานั่งแปะลงรอบๆคุณตา พลางเล่าให้คุณตาฟังว่า ตรงโน้น ตรงโคนหินโน่นมีพี่ๆเขานั่งวาดรูปทะเลกัน หนุงหนิงอยากวาดรูปเป็นมั่งจังค่ะคุณตา หลานสาวตุ้ยนุ้ยหน้าตาน่ารักฉอเลาะ เด็กชายพะโล้ซึ่งตัวอ้วนกลมทำท่ากางแขนชูขึ้น พะโล้จะวาดรูปปีศาจทะเล ดอกรักผลักพะโล้ลงไปนอน วาดรูปปลาพะยูนดีกว่ามั้ง จะได้มีตัวอย่างดู เออ ใช่ ว่าวลอยหัวเราะ ดูตัวเองไปก็วาดไป พะโล้เถียงว่า ถ้าไม่มีปีศาจก็ไม่มีพระเอกหรอกจริงไหม สโนไวท์ไม่มีแม่มดแล้วใครจะสงสารสโนไวท์ ถ้าไม่มีโจ๊กเกอร์แล้วแบทแมนจะทำอะไร ตกงานสิ ผู้ร้ายทำให้หนังสนุกจ้ะ ใช่ ลูกแก้วเห็นด้วย ยิ่งพะโล้เป็นผู้ร้ายยิ่งสนุกใหญ่เลย พะโล้กลิ้งตัวไปทับลูกแก้วไว้ แล้วบอกลูกแก้วว่า ลุกไปหาใครมาช่วยสิ คุณตาขาหนุงหนิงเลิกสนใจ หันมาหาคุณตา ในนิทานของคุณตา มีใครเป็นผู้ร้ายมั่งไหมคะ หนุงหนิงหมายถึงนิทานชาดกที่คุณตาเล่าให้ฟังบ่อยๆ คุณตาตอบว่า ก็มีเหมือนกัน ที่โด่งดังคนหนึ่งก็คือ พระเทวทัต คุณตาเล่าสิคะ หนุงหนิงออดอ้อน คุณตาจึงเล่าว่า พระเทวทัตความจริงก็เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า เป็นพี่ชายของพระนางพิมพา พระชายาของพระเจ้าสิทธัตถะ หรือพระพุทธเจ้าสมัยที่ยังไม่บวชนั่นเอง ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปมาโปรดพระญาติที่กรุงกบิลพัสดุ์ มีเจ้าชายออกบวชตามท่านเยอะแยะเลย มีแค่หกองค์เท่านั้นที่ไม่ได้บวชตาม คือ ภัททิยกุมาร อนุรุทธะ อานันทะ พาคุ กิมพิละ แล้วก็เทวทัต ใครๆก็เลยนินทากันว่าสงสัยหกองค์นี้จะไม่ใช่ญาติมั้งถึงได้ไม่บวชน่ะ ตอนหลังหกองค์นี้ก็เลยออกบวชตามไปด้วย ตอนไปก็มีพี่เลี้ยงคนหนึ่งตามไปด้วยชื่ออุบาลี เจ้าชายทั้งหกองค์พอเปลี่ยนชุดก็ถอดพวกเครื่องทองเครื่องประดับ บอกให้อุบาลีนำกลับไปวัง แต่อุบาลีกลัวจะถูกหาว่าทำร้ายพวกเจ้าชายชิงทรัพย์สินมาก็ไม่กล้ากลับวัง เลยเอาของทั้งหมดแขวนไว้บนต้นไม้ แล้วพูดว่าใครอยากได้ก็จงเอาไป พะโล้อยากได้ พะโล้พูดเสียงอ้วนยานคาง พวกเด็กๆพากันหัวเราะพะโล้ แล้วอุบาลีก็เลยตามไปบวชด้วย เจ้าชายทั้งหกก็เลยขอพระพุทธเจ้าว่าให้อุบาลีบวชก่อน เพราะอุบาลีรับใช้มานาน ถ้าบวชก่อนพวกเจ้าชายจะได้ไหว้อุบาลี ทำไมล่ะคะคุณตาขา หนุงหนิงไม่เข้าใจ คุณตาอธิบายว่า เพราะพระวินัยบอกว่าคนที่บวชทีหลังต้องไหว้คนที่บวชก่อน แม้จะบวชก่อนเพียงวันเดียวก็ตาม จะมาถือยศถือศักดิ์ตามสมัยที่ยังไม่บวชน่ะไม่ได้ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หนุงหนิงพยักหน้า คุณตาเล่าเรื่องต่อไปว่า เจ้าชายหกองค์นั้น พระภัททิยะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในพรรษานั้นเอง พระอนุรุทธะได้ตาทิพย์ ต่อมาได้ฟังมหาปุริสวิตกสูตร ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ส่วนพระภคุและพระกิมพิละเจริญวิปัสสนา แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วย พระอานนท์บรรลุโสดาบัตติผล แต่พระเทวทัตได้ฤทธิ์ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ พะโล้ทำท่าเหาะดอกรักจี้เอวให้หัวเราะ ต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จไปโกสัมพี ประชาชนก็เลื่อมใสมาก เอาข้าวของเครื่องใช้มาถวายสักการะ ใครๆก็ถามถึงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ไหน พระสารีบุตรอยู่ไหน ถามถึงทุกองค์นั่นแหละ ยกเว้นพระเทวทัตไม่มีใครถามถึงเลย พะโล้ร่วงลงมานอนหงาย ว่าวลอยปีนขึ้นไปนั่งทับไว้ พะโล้บ่นว่า กระดูกตำท้อง พระเทวทัตก็เสียใจมาก อยากจะหาคนมาอุปัฏฐากดูแลตัวเอง ก็เห็นพระเจ้าอาชาติศัตรูยังหนุ่มอยู่ ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ เลยแปลงกายเป็นเด็กน้อย พะโล้ลุกพรวดพราดขึ้นมา ว่าวลอยหงายหลังหล่นตุ๊บลงมาบนพื้นทราย พะโล้ทำท่าไอ้มดแดง เด็กน้อยนี่มีงูพันมือ พันเท้า พันคอ งูอีกตัวอยู่บนหัว อีกตัวฟาดบ่า เหาะลงมานั่งบนตักอาชาติศัตรู ดอกรักโยนผ้าขนหนูผืนใหญ่คลุมตัวพะโล้ แล้วฉุดชายผ้าคนละข้างกับลูกแก้ว พออชาตศัตรูกลัว ถามว่าใครเป็นใคร ท่านเป็นใคร พระเทวทัตกลับร่างเป็นภิกษุตามเดิม บอกอาตมาคือพระเทวทัต พะโล้ทิ้งผ้าขนหนูนั่งขัดสมาธิ ทำท่าเคร่งขรึม อชาตศัตรูก็ดูแลอุปัฏฐากพระเทวทัต แต่ต่อมาพระเทวทัตอยากมีอำนาจปกครองคณะสงฆ์ พอคิดว่าจะปกครองคณะสงฆ์เท่านั้น ฤทธิ์ที่มีอยู่ก็เสื่อมไปหมด เพราะคิดไม่ดีใช่ไหมคะคุณตา หนุงหนิงเดา ถูกแล้วหนุงหนิง ฤทธิ์ไม่อยู่กับคนที่คิดไม่ดี พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาราชคฤห์อยู่ที่วัดเวฬุวัน พระเทวทัตก็ไปเฝ้า กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าทรงแก่มากแล้ว ขอให้อยู่สบายๆเถอะ พระเทวทัตจะปกครองสงฆ์เอง พระพุทธเจ้าไม่ยอม ตรัสว่าให้พระเทวทัตทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนเถอะ คือให้บำเพ็ญเพียรของตัวเองให้ดี เพราะพระเทวทัตยังไม่ได้บรรลุอะไรเลย ยังเป็นปุถุชนอยู่เลย แต่เขาก็ยังอ้อนวอนหลายครั้ง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า ดูก่อนเทวทัต เธอพอใจติดอยู่กับลาภชื่อเสียง ถูกลาภครอบงำ ลาภนี้เหมือนน้ำลายที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถ่มทิ้งแล้ว แต่เธอยังติดใจในลาภ สมควรหรือ พระเทวทัตไม่พอใจมาก เลยผูกอาฆาตพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกแล้วก็จากไป ดอกรักกับว่าวลอยผลักพะโล้ออกไป พ พลางไล่ซู่ซู่ พอพะโล้กลิ้งออกไปไกล จนทรายติดตัวขาวไปหมด พะโล้ลุกขึ้นสะบัดๆ แล้วเดินกลับมานั่งที่เดิม พี่เลี้ยงถือถาดขนมมาวาง เด็กๆ เฮกันใหญ่ แย่งกันกินขนมอย่างเอร็ดอร่อย หนุงหนิงป้อนคุณตาคำนึง คุณตาเล่าต่อไปว่า พระเทวทัตก็คอยทำอะไรๆ ให้พระสงฆ์เสื่อมเสียอยู่เรื่อยๆ พระพุทธเจ้าจึงประกาศว่า ต่อไปนี้พระเทวทัตทำอะไรไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ขอให้ประชาชนรับทราบตามนั้น ดอกแก้วลุกขึ้นประกาศ ชี้มือไปยังพะโล้ แล้วพูดทวนคำพูดของคุณตาจนจบ พะโล้หงายท้องตึง คุณตารอให้หลานเล่นจบแล้วก็เล่าต่อไป พระเทวทัตเลยไปยุยงพระเจ้าอชาตศัตรูให้ปลงพระชนม์พระบิดา คือยุให้ฆ่าพ่อซะ แล้วตัวเองจะฆ่าพระพุทธเจ้าด้วย พระเจ้าอชาตศัตรูก็ไปฆ่าพ่อ แล้วตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ พระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอชาตศัตรูมายิงพระพุทธเจ้า แต่ส่งไปยิงเท่าไรก็ไปเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหมด ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันหมดเลย พระเทวทัตให้คนอื่นฆ่าไม่สำเร็จก็เลยจะทำเอง ขึ้นไปบนภูเขาคิชฌกูฏ เขาผลักก้อนหินลงมา ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไป หินก็ค้างอยู่ที่ซอกเขา ก็มีแค่สะเก็ดเล็กๆ มาโดนพระบาทห่อพระโลหิต แต่หมอชีวกหมอประจำพระองค์ ประจำองค์พระพุทธเจ้าก็รักษาหายวันรุ่งขึ้น โอ้โห เก่งจังนะคะคุณตา หนุงหนิงผู้ดื่มด่ำกับการฟังร้องชื่นชม ในขณะที่ข้างหลัง ดอกรักกับว่าวลอยกำลังลงโทษพะโล้แทนพระเทวทัตอยู่อุตลุด โดยมีลูกแก้วเป็นกรรมการ พระเทวทัตขอให้พระเจ้าอชาตศัตรูปล่อยช้างนาลาคีรีมาทำร้ายพระพุทธเจ้าอีก แต่พระพุทธเจ้าแผ่เมตตาออกไป ช้างก็หมอบลงไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้า เรื่องต่างๆพวกนี้ที่พระเทวทัตทำ ใครๆก็รู้ ประชาชนก็มองว่าทำไมพระราชาคบคนชั่ว พระเจ้าอชาตศัตรูชักกลัวบัลลังก์ไม่มั่นคง เพราะประชาชนจะไม่รักพระองค์ เลยเลิกคบกับเทวทัต พะโล้โดนไล่อีก ชู่ ชู่ ไป ไป แต่คราวนี้พะโล้ไม่หนีไป นั่งลงเฉยๆ พระเทวทัตไม่มีใครดูแล แล้วประชาชนก็ไม่ใส่บาตรเลย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขอห้าเรื่องคือ 1. ข้อที่ 1 ขอให้ภิกษุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิต ฉันแต่ผัก ข้อที่ 2 ขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต ข้อที่ 3 ขอให้ภิกษุถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต ไม่รับผ้าที่มีคนถวาย ผ้าบังสุกุลคืออะไรคะคุณตา หนุงหนิงสงสัย ผ้าบังสุกุลคือผ้าที่เขาพันห่อศพตามป่าช้า พระต้องไปเอามาแล้วย้อมทำจีวร สมัยก่อนเขาทำกันอย่างนั้นนะหลาน ไม่ใช่ผ้าใหม่อย่างสมัยนี้ น่ากลัวนะคะคุณตา หนุงหนิงทำท่ากลัวแล้วกอดอกอยู่ ตั้งใจฟังต่อ ข้อที่ 4 ขอให้ภิกษุฉันเฉพาะอาหารที่บิณฑบาตมาได้ ไม่ฉันอาหารที่มีผู้ถวาย ข้อที่ 5 ขอให้ภิกษุอยู่โคนไม้ไม่เข้าที่ที่มีอะไรบังให้ ที่เขาขออย่างนี้ก็เพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเป็นคนเคร่งครัด แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้ตามที่ขอ ทรงตรัสว่าใครอยากทำข้อไหน อย่างไรก็ทำเถิด แต่จะให้ออกเป็นกฎนี้พระพุทธเจ้าไม่ทำ พระเทวทัตได้ที จึงบอกพวกภิกษุบวชใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรมาก ให้ตามตัวเองไป ภิกษุเหล่านั้นก็ตามไป พอได้บริวาร พระเทวทัตก็พาไปบิณฑบาต ในใจก็คิดจะทำให้พระสงฆ์แตกแยกกัน ทำไมคิดแต่เรื่องร้ายๆ เรื่อยเรื่อยๆ ดอกรักบ่นเขกหัวพะโล้ พะโล้ทำหน้าเศร้าตอบว่าไม่รู้ พระพุทธเจ้าทรงเตือนพระเทวทัตว่าการทำให้สงฆ์แตกแยกเป็นบาปหนักมาก แต่พระเทวทัตก็ไม่เชื่อ วันหนึ่งก็มาบอกกับอานนท์ว่าตั้งแต่วันนี้ไปจะทำอุโบสถสังฆกรรมต่างหาก คือไม่รวมกับพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงสังเวช ทรงวิตกว่าพระเทวทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้ตกนรกเสียแล้ว กรรมอย่างนี้เป็นความย่อยยับของสัตว์โลก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่าย กรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์ทำได้ยาก กรรมดีคนดีทำง่าย คนชั่วทำได้ยาก กรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่าย แต่พระอริยเจ้าไม่ทำเลย แล้วพระเทวทัตตกนรกเลยหรือเปล่าครับคุณตา พะโล้ถาม ดอกแก้วหัวเราะ ไม่หรอก คุณตาตอบ พะโล้หน้าชื้นขึ้นนิดนึง ตอนนี้ยัง อีกเดี๋ยวพะโล้หน้าหุบลงอีก พระเทวทัตพาพระบวชใหม่กลุ่มนั้น ไปตำบลคยาสีละ แคว้นมคธ พระพุทธเจ้าทรงเป็นห่วงพระใหม่ เลยให้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะไปตามกลับมา พระเทวทัตเห็นพระสารีบุตรมา นึกว่าตามมาอยู่กับตัว ก็เลยนอนเล่นเย็นใจอยู่ ปล่อยให้พระสารีบุตรเทศน์พระใหม่ไป จนพระสารีบุตรพาพระใหม่กลับไปหมดแล้วก็ยังไม่รู้ อ้าว ลูกแก้วหัวเราะเอิ๊กอ๊าก อะไร สาวกคนสนิทของพระเทวทัตก็เข้ามาบอก นี่รู้หรือเปล่าพระไปหมดแล้ว สาวกคนนั้นโมโหมาก เลยเอาเข่ากระแทกหน้าอกพระเทวทัตจนกระอักเลือด อัก ดอกรักจัดการพะโล้จนหงายหลัง พะโล้นอนยอมรับโทษแต่โดยดี ลูกแก้วเอามือกดหัวไว้ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปสาวัตถีแล้ว ไปประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ฝ่ายพระเทวทัตโดนอัดเลยป่วย เสียใจมากด้วยเลยนอนซมไป9 เดือน ระหว่างที่นอนป่วยไปก็คิดทบทวนความหลังไป เริ่มรู้สึกสำนึกผิดต่อพระพุทธเจ้า สำนึกผิดหรือยัง ว่าวลอยบีบจมูกพะโล้ พะโล้พยักหน้างึกงึก พอหายใจไม่ออกมากเข้า ก็กวาดมือออกไป ปัดเด็กทั้งสามคนกระเด็นไปคนละทาง แล้วพะโล้ก็หายใจเฮือกใหญ่ๆ พระเทวทัตก็ขอให้ลูกศิษย์หามไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีใครยอมไป บอกว่าคนผูกเวรกับพระพุทธเจ้านี้ เราพาไปไม่ได้ พระเทวทัตก็อ้อนวอนบอกว่าเราผูกเวรในพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าไม่มีเวรต่อเราเลยแม้แต่ปลายผม จงพาเราไปเฝ้าเถอะ ก็เลยพากันหามไปทั้งเตียงเลย เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เด็กสามคนเข้าไปหามพะโล้ พะโล้ชอบใจ พวกพระที่รู้ข่าวก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระเทวทัตกำลังเดินทางมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในชาตินี้เทวทัตจะไม่ได้เห็นเราอีกเลย ทำไมล่ะคะ คุณตาขา หนุงหนิงจอมสงสัยดักถาม เพราะคนที่ขอพระพุทธเจ้าห้าประการแล้ว จะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าอีกเลย อันนี้เป็นเรื่องปกติ เหมือนฝนตกต้องเปียกอย่างนั้นแหละ ถ้าใครขอห้าอย่างแบบพระเทวทัตก็จะไม่ได้พบพระพุทธเจ้าอีก แต่พระเทวทัตกำลังมา ลูกแก้วติง ใช่ ใครๆก็รู้สึกอย่างนั้น เลยเกิดโกลาหลเล็กๆ เพราะว่าคนอยากรู้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบอก เลยมีการส่งข่าวกันเป็นระยะๆว่า พระเทวทัตมาถึงอำเภอนี้แล้ว มาถึงตำบลนี้แล้ว บอกกันทุกระยะเลย แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันอย่างเดิม จนจะมาถึงวัดอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่า แม้นเทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้ว ก็จะไม่ได้เห็นเรา โอ้โห ไม่รู้จะสงสารดีไหมเนี่ย ลูกแก้วลูบหัวพะโล้ พวกสาวกก็พาพระเทวทัตมา วางเตียงลงริมสระโบกขรณี แล้วก็พากันลงไปอาบน้ำในสระ พระเทวทัตลุกขึ้นจากที่นอน นั่งห้อยเท้าลงพื้นบนพื้นดิน เท้าทั้งสองก็ค่อยๆจมลงไปในดิน ถึงข้อเท้า ถึงเข่า ถึงเอว พะโล้อ้าปากค้าง ดอกรักลุ้นคุณตาเล่า ถึงนม ถึงคอ พอเวลาที่กระดูกคางจรดพื้น พระเทวทัตก็พูดว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศ เป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลาย เป็นผู้ชำนาญการฝึกคน ทรงมีพระจักษุรอบด้าน ทรงมีพระลักษณะอันสำเร็จมาจากบุญ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่ง ขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้าย เป็นเครื่องสักการะแด่พระองค์ แล้วพระเทวทัตก็จมดินไปเกิดในนรก ถูกไฟนรกไหม้อยู่ เคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะทำร้ายพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานแสนนาน พะโล้เป็นลม แล้วลุกขึ้นมาบอกว่า พะโล้ไม่เป็นพระเทวทัตแล้ว พะโล้เป็นคนดีดีกว่า พระพุทธเจ้าทรงยอมให้พระเทวทัตบวชตั้งแต่แรก ก็เพราะทรงเห็นว่าตอนจบนี้พระเทวทัตจะขอถึงพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง ถ้าไม่ได้บวชเลยจะทำกรรมหนักกว่านี้ แม้จะทำกรรมหนักก็จริง แต่ก็ยังมีบุญอยู่บ้าง ต้องอีกแสนกัปข้างหน้า พระเทวทัตถึงจะได้ไปบำเพ็ญบุญต่อ จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าอัฏฐทิสสละ พระปัจเจกพุทธเจ้าคืออะไรคะคุณตาขา หนุงหนิงส่งคำถาม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ตรัสรู้เอง เป็นพระอรหันต์แต่ไม่ได้ตั้งศาสนา ไม่ได้สั่งสอนใครๆ แบบพระพุทธเจ้าของเรานะจ๊ะ ตอนนี้พระเทวทัตก็จมดินไปเรียบร้อยแล้ว ลูกแก้วว่าคุณตาหันไปบอกว่า ไม่ใช่ชาตินี้เท่านั้นนะที่เทวทัตถูกแผ่นดินสูบ ชาติก่อนก็เคยถูกแผ่นดินสูบมาแล้วเหมือนกัน อ้าวเหรอคะคุณตา โอ๊ยทำไมถูกสูบบ่อยจัง คุณตาหัวเราะ สมัยหนึ่งพระเทวทัตเคยเป็นนายพรานหลงป่ามา สมัยนั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นช้าง ช้างเจอนายพรานหลงป่าก็ยกขึ้นหลังตัวเอง แล้วพาเดินไปส่งที่ปลอดภัย แต่ตอนหลังนายพรานกลับมาตัดงาช้างตั้ง3 ครั้งแน่เลยถูกแผ่นดินสูบ ไม่ไหวพะโล้ส่ายหน้าถอนใจเฮือกๆ ตอนพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบไป พวกชาวเมืองก็โห่ร้องดีใจ ยกธงพูดกันว่าดีแล้วที่พระเทวทัตตายไป พวกภิกษุเลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่เพียงเวลานี้เท่านั้น แม้ในสมัยก่อนเมื่อเทวทัตตาย ชาวเมืองก็ชอบใจร่าเริงเหมือนกัน สมัยไหนอีกล่ะคะคุณตา ลูกแก้วจะงงแล้วเนี่ย สมัยหนึ่งเทวทัตเคยเกิดเป็นเจ้าเมืองพาราสี ชื่อพระเจ้าปิงคละ เป็นเจ้าเมืองที่ดุร้าย พอสวรรคต ผู้คนก็เลยดีใจ แต่มีนายประตูเมืองคนหนึ่งร้องไห้ เมื่อถามว่าเขารักเจ้าเมืองหรือ เขาก็ตอบว่าพระราชาใจร้ายข้าพเจ้าไม่ได้รัก แต่ที่ร้องไห้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไปเบียดเบียนพญามัจจุราช พญามัจจุราชรำคาญจะพากลับมาส่งอีก ข้าพเจ้ากลัวเลยร้องไห้ โอ๊ย จะเป็นลม อย่างนี้ก็มีด้วย ว่าวลอยหัวเราะ พวกเด็กๆพากันหัวเราะตามไปหมด อ้าว จบแล้ว จะมืดแล้ว ไปเข้าบ้านอาบน้ำกินข้าวกันเถอะหลาน คุณตาจะเล่านิทานอีกไหมคะ หนุงหนิงจะจองคิว คุณตาหัวเราะเบาๆ เอาเถอะ มีโอกาสแล้วจะเล่าให้ฟังนะ หลานๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องพระเทวทัต ถ้าเราไม่เข้าใจฟังแบบไม่ได้ตั้งใจฟัง เหมือนพี่มณีได้อ่านวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเทวทัตเป็นคนยังไง แล้วทำอะไรอยู่ แล้วทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง วันนี้ฟังแล้วก็อะไรดีก็เก็บไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเรานะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ เราก็ผ่านให้มันผ่านเลยไป ใครฟังวันนี้ก็ขอให้เจริญในทางโลกและทางธรรม สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ